เราผมตัดไม้ก่อนนะครับ ตรงนี้ด้วยกัน หนูมา รู้สึกไม่ปลอดภัยไม่รู้ว่าทุกคนผมเดินไปตรงนู้นดีกว่า เมื่อกี้หนูมายิงเลเซอร์มาครับทุกคน ยิงอะไรไม่รู้เขียวๆอ่ะ เดี๋ยวผมมาตัดไม้ตรงนี้ก็ได้ บอกเลยนะผมจะไม่ตาย ผมจะพยายามชิลให้ได้ที่ผมเท่าที่ผมจะชิลได้นะครับทุกคน สวัสดีทุกคนนะครับผมวันนี้อยู่กับผม DZERO นะครับวันนี้นะครับผมจะมาเล่นเอาชีวิตรอดครั้งที่ หนึ่งพัน นะครับผมก็เล่นไม่จบสักทีนะครับครั้งที่ หนึ่งพันสามร้อยสี่สิบเก้า ครั้งนี้นะครับผมทุกคนนะมาเดี๋ยวผมจะเอาชีวิตรอดเลยครับผมตอนนี้ผมอยู่หมู่บ้าน เอ็น บี ซี นะมันมีอะไรบ้างในหมู่บ้านนี้มีหนังสืออ๋อคือผมอยากเล่นชิวๆเลยว่าเอ๊ะเดี๋ยวนะบ้านหลังนี้มีกล่องปะเอ้ยไม่ใช่นี่มันบ้านอะไรเนี่ยเฮ้ยทุกคนอะไรอ่ะมีฟอสซิลด้วยครับอยู่ๆก็มีฟอสซิลครับทุกคนมี ดี เอ็น เอ ด้วยอะไรวะเนี่ย ดี เอ็น เอ มีวัวเห็ดด้วยครับนี่คือเครื่องอะไรเนี่ยไม่รู้สิมันไม่มีบ้านที่แจกของเหรอบ้านที่แจกของอ่ะผมขุดหนังสือไปก่อนโอเคครับทุกคนผมขุดแค่นี้พอก่อนเอ้ยขุดไปให้หมดเลยกันขุดให้หมดชิวๆชิวๆวันนี้ผมบอกเลยชิวๆชิวๆนะชิวๆนี่ออกทางนี้เลยรวดเร็วโอเคครับอันนี้บ้านอะไรอันนี้บ้านมีเกียร์มีฟันเฟืองอยู่นะครับแล้วใครเอ้า ใครวาง bedrock วะไม่เป็นไรครับเราจะไม่ง้อแล้วก็ออกทางนี้เลยแล้วกันนี่ไม่ออกก็ได้ชิบหายแล้วออกไงวะเอาแย่แล้วครับทุกคนออกไงเอ้ยเฮ้ย นี่ไปทางนี้นี่โอ้โหก็ไม่ยาก bedrock มาไงไม่รู้ครับทุกคนนี่ผมเอากินแค่เราเป็นอาหารในนี่ตัวอะไรเนี่ยหนูอ๋อมีหนูนาด้วยครับทุกคนหนูข้าวหนูอย่างนั้นเหรอทุกคนครับเดี๋ยวผมตัดไม้ก่อนแล้วกันอ่าไม้เบิร์ดก็ได้ไม้เบิร์ดอือหือเอาหนูเดินตามมาทำไมเนี่ยเออดีไปขุดที่อื่นก็ได้ครับตรงนู้นไหมตรงนู้นตรงนู้น biome สวยนะตรงนี้เป็น biome ดอกไม้นะครับนี่เฮ้ยเสียงอะไรวะทุกคนเสียงอะไรอ่ะโอ้ยมีน้ำลายด้วยครับทุกคนน้ำลายสลามอสีเขียว วุบใครยิงเฮ้ยทุกคนอะไรอ่ะเดี๋ยวผมเอาดอกไม้ก่อนแล้วกัน ผมบอกเลยนะผมจะเล่นชิวๆเจออุปสรรคอะไรเอ้ยเฮ้ยเฮ้ยอะไรอ่ะหนูนี่บอกเลยนะถ้าผมเจออุปสรรคอะไรผมจะรอดให้ได้ผมตัดไม้ก่อนเฮ้ยใครยิงอะไรอ่ะเดี๋ยวเพิ่งใจเย็นสิเราผมตัดไม้ก่อนนะครับตรงนี้ด้วยกันหนูมารู้สึกไม่ปลอดภัยไม่รู้ว่าทุกคนผมเดินไปตรงนู้นดีกว่า เมื่อกี้หนูมายิงเลเซอร์มาทุกคนยิงอะไรไม่รู้เขียวๆอ่ะเดี๋ยวผมมาตัดไม้ตรงนี้ก็ได้บอกเลยนะผมจะไม่ตายผมจะพยายามชิลให้ได้ที่ผมเท่าที่ผมจะชิลได้นะครับทุกคนทุกครับเดี๋ยวผมจะโกงให้ดูนะทุกคนผมเปิด hack นะครับทุกคนเดี๋ยวผมรอดูนะผมสามารถโกงได้เฮ้ยใครยิงวะทุกครับนี่เดี๋ยวผมจะโกงดูนะทุกคนผมจะไม่มีวันตายนะครับเฮ้ยใครยิงวะทุกคนดูนะทุกคนดูนะเฮ้ยอย่าเพิ่งเงยใครยิงวะทุกคนเดี๋ยวผมจะโกงนะทุกคนผมจะ game mode หนึ่งนะครับแป๊บนึงรอก่อนรอก่อนใครยิงนี่ทุกคนเฮ้ยหนูมาหนูมาได้เอาเอาเอาใช่ไหมหนูอย่าเพิ่งใจเย็นอย่าเพิ่งอย่าเพิ่งอย่าเพิ่งฆ่าอย่าเพิ่งฆ่าทุกคนเดี๋ยวผมจะโกงนะครับทุกคน ทุกคนมีขวานศักดิ์สิทธิ์อยู่ในมือครับทุกคนนี่ทุกคนเดี๋ยวผมจะโกงนะครับนี่นี่ตีตรงนี้นะครับแล้วผมจะเสกเอ้ยของหายโอ้โหจะโกงซะหน่อยอย่าเพิ่งดิครับเดี๋ยวผมทำใหม่เดี๋ยวผมทำใหม่ผมสามารถโกงได้เรื่อยผมบอกเลยใครแย่งของวะเนี่ยหนูแย่งของนี่เฮ้ยอ๋อโอเคได้มาแล้วนี่นะผมจะโกงผมจะโกงนี่บางทีทีนี่ทุกคนผมโกงผมโกงทุกคนทุกคนเป็นไงบ้างทุกคนเดี๋ยวผมจะเอาชีวิตรอดแบบใช้ WorldEdit หนึ่งวันเอ้ยมีระเบิดไม่เป็นไรไม่เป็นไรไม่ได้กินไม่ได้กินโอ้โอ้ ทุกคนนี่ผมเล่น Minecraft แบบใช้ WorldEdit หนึ่งวันนะครับผมดูซิว่าชีวิตผมจะสบายนี่ครับทุกคนนี่โอ้โหทำไมครับทุกคนเดี๋ยวผมจะใช้ชีวิตเป็นคนโกงหนึ่งวันครับนี่นี่เอานี่มาอะไรอะไรเนี่ยมันเอาของเราออกครับนี่เดี๋ยวผมจะเสกเหล็กมาครับเฮ้ยใจเย็นอย่าเพิ่งทุกคนให้โกงหนึ่งวันเฮ้ยผมไม่เคยได้ชีวิตรอดแบบโกงเลยนะนี่มาเลยครับไม้หนึ่งแพ็คนะครับผมมาขุดให้มันนะบอกเลยตอนเนี้ยนี่โอ้ยนี่เอาเป็นหินต่อไม่เป็นไรไม่เป็นไรโกงหนึ่งวันเลยเนาะเราจะทำอะไรก็ได้ครับทุกคนผมอยากจะได้อาหารนะแต่ไม่รู้ผมจะเสกบล็อกอาหารมายังไงคือมันเสกบล็อกอาหารไม่ได้อะนี่ครับทุกคนเดี๋ยวผมจะโกงหนึ่งวันนะครับนี่ขุดเลยขุดได้ปะมันไม่น่าขุดได้นะบอกเลยหนูก็ทำอะไรผมไม่ได้หรอกครับผมมีขวานนี้นะอยู่นะครับ อย่าเพิ่งนะใจเย็นนะหนูนี่ทุกคนเอ้ยดึงอะไรอ่ะอ้า น้ำปืบอ้าวอ๋อไม่เป็นไรไม่เป็นไรเดี๋ยวผมเริ่มใหม่ได้เฮ้ยทุกคนผมไม่มีขวานนะว่าเดี๋ยวผมจะทำขวานใหม่นะครับนี่คือจุดประสงค์ที่ผมลง WorldEdit มาอะไรอ๋อขวานเออครับจะเอาใช่ไหมหนูได้ ได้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 รอแป๊บหนึ่งรอแป๊บหนึ่งครับทุกคนเดี๋ยวผมจะทำการฆ่าหนูนะครับผมจะจัดให้หมดเลยนะครับผมทุกคนสามสองหนึ่งไป เย้ ผมจะฆ่าหนูล้างเผ่าพันธุ์หมู่บ้านนี้อุ้ยทุกคนทำไมมันแหลกอ่ะว่าผมจะเอาตัวรอดยังไงวะเนี่ยนี่เฮ้ยอะไรหนูระเบิดตูมระเบิดไปสิเออเอาเลยเอาเลยเออตอนนั้นมันระเบิดแล้วครับผมทุกคน ผมวิ่งไปผมวิ่งไปมันเสกอาหารไม่ได้มันเสกได้แต่บล็อกอะโอ้นี่อย่าเพิ่งโอ้โหอะไรเต็มเลยวะเนี่ยโอ้ตายไปทั้งหมดซะพวกซอมบี้ใช้ชีวิตมี WorldEdit หนึ่งวันนี่โอ้โหอะไรวะเนี่ยโอ้โห เฮ้ยทุกคนผมนึกอะไรดีๆออกแล้วนี่นี่นี่ผมนึกอะไรดีๆออกแล้วครับเฮ้ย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  โอ้โหโอ้โหชิบหายแล้วครับทุกคนหมู่บ้านแล้วเออเออเคนี่แหละจะอยู่แบบนี้แหละครับผมผมตั้งใจจะอยู่แบบนี้นะครับมาเราจะเข้าสู่ช่วงผู้คุยกับคนดูนะครับผมทุกคนมาโอเคครับสวัสดีซูเปอร์ฟิตนะครับผมเดี๋ยวเข้าสู่ช่วงพูดคุยกับคนดูนะครับนะครับใครจะถามแล้วถามเข้ามาได้เลยนะครับผม live stream สดอยู่นะครับไม่ใช่หรอกผมจะปล่อยค่าอ่าอ่าเอาตายเย่ ทุกคนเดี๋ยวผมเอาชีวิตรอดเอ้ยไม่เอาชีวิตรอดแล้วผมจะเดินเล่นชิวๆแล้วกันนะครับทุกคนพูดคุยกับคนดูแล้วกันตายก็ช่างมันแล้วกันนะครับทุกคนตอนนี้โอ้โหแต่ซอมบี้มาเยอะมากเลยทุกคนเอาเช้าทุกคนไป เย้ตัดไม้ก่อนผมขอแค่ขวานครับทุกคน ชีวิตผมมันก็จะดีขึ้นเอ้ยเฮ้ยอะไรเนี่ยเอ้ยมันดึงผมมาตัวเนี้ยเฮ้ยใครดึงอย่าพึ่งดินี่นี่นี่ตัดไม้เออเอ้ยใครยิงปืน เอาหนูยิงปืนไม่นะครับผมจะไม่ซีเรียสเรื่องตายเลยนะครับทุกคนตอนเนี้ยผมรู้เลยเพราะถ้าผมมาเอาชีวิตรอดยังไงผมก็ต้องตายนะครับเราต้องยอมเราต้องยอมรับความเป็นจริงนะครับทุกคนตอนนี้นะเกิดอะไรขึ้นเราก็ต้องยอมรับความเป็นจริงนะเราต้องยอมรับความเป็นจริงที่แบบเราตายแล้วก็เราก็ต้องตายเราจะมาร้องโวยวายไม่ได้นะครับเฮ้ยตรงนั้นมีไอ้นั่นด้วยครับ เอส ซี พี อ่ะเดี๋ยวผมลองไปดูก่อนนี่นี่นี่ทุกคนศูนย์ เอส ซี พี เฮ้ยตรงนี้มีบ้านเดี๋ยวผมขอลองเข้าบ้านหน่อยโอ้มีเหล็กอืมเศษ silverfish มาอีกครับ silverfish มาจากไหนอ่ะอ้าวทำไมค้างเอาบ้านหายครับทุกคนนี่เดี๋ยวผมไปหาขวานก่อนฮิปโป แรดนี่หว่าไม่ใช่ฮิปโปโอ้ยโดนแรดตีครับผมเอ้ยเดี๋ยวผมจะเล่นมายากลให้ดูครับทุกคนรอดูก่อนนะมายากลนี้สุดยอดมากๆหนูไม่ครับหนูนาผมทุกคนตอนนั้นผมกำลังทำฟาร์มอยู่นะแล้วก็มีหนูมาครับผมผมสามารถสันนิษฐานได้ว่ามันคือหนูนาโอ้ยยิงทำไมล่ะหนูกำลังยิงผมนะครับทุกคนตอนนี้เอ้ยเอ้ยเอ้ย อย่าฆ่าสิเอ้ยมาสิเอ้ยอะไรผมตายแน่นอนครับทุกคนเนี่ยผมก็ตายแล้วฆ่าตัวตายด้วยกันนี่ โอ้หมู่บ้าน เอ็น พี ซี กลายเป็นสภาพนี้ตอนไหนเนี่ยเสียใจด้วยผมไม่เป็นอะไรครับกับหมู่บ้านหลังนี้นะครับผมหมู่บ้านหายไปภายในพริบตาครับทุกคนเมื่อกี้ได้บินหนูไหมครับทุกคนหนู โอเคครับอะไรใครตีอ่ะอ้าวชุดเพชรอ้าวหนูให้ชุดเพชรแล้วหนูให้ชุดเพชรผมมาแล้วก็ดาบนะแต่ผมอยากจะได้ขวานขอบคุณมากเลยหนูผมอยากได้ขวานน่ะขอแค่ขวานไม้เว้ยชีวิตผมดีเลยบอกเลยผมตั้งใจมาเล่นแบบว่าเอาชีวิตรอดใช้ WorldEdit นะครับเอาเฮ้ยตีทำไมอะอะไรครับเนี่ยไม่เป็นไรไม่เป็นไรไม่เป็นไรอ๋อเดี๋ยวดึงเดี๋ยวฆ่าเดี๋ยวดึงอะไรเนี่ยโอ้ยมัน warp เนี่ยเห็นไหมเนี่ยมาสู้กันก็มาดีหนูมาครับแต่ยังไงผมก็ตายครับเพราะว่าเมื่อกี้เขาต่อยผมทีเดียวเห็นไหมทุกคนเห็นควันนี่ไหมครับทุกคนควันเห็นไหมครับมันเป็นเอฟเฟกต์ strength ครับผมผมใส่ชุดโหดไงผมก็ตายครับเราคือเจ้าหนูเรารู้นายทันนะตีสิตีสิตีเลยทีเดียวตายแน่นอนรู้รู้รู้ทันนะรู้ทันโอเคครับทุกคนเดี๋ยวเอานี่ก่อนปักป้ายครับหนูปักป้ายครับผมอะไรอ่ะลองตีเราตีอ่ะเฮ้ยผมตีหนูได้ครับทุกคนมาครับผมจะฆ่าหนูครับผมทุกคนแต่มันไม่น่าตายเห็นไหมเห็นไหมมันจะหลอกให้ผมดีใจว่าเอ้ยฆ่าหนูได้แล้วผมก็ตายนะทุกคนรู้ทันในพวกนี้มันไม่ได้ทำอะไรผมมากหรอกสุดท้ายผมก็ต้องตายนะครับผมแหละบอกแล้วว่าให้ยอมรับความเป็นจริงบอกเลยนะหนูถ้านายจะทำอะไรแบบเนี้ยมันไม่เนียนแล้วเออนายจะโกหกก็โกหกให้เนียนนะครับแล้วขวานผมหายไปไหนเจ้าขวานยังไม่ได้ขวานสักทีเนี่ยขอโทษจบคลิปแล้วเฮียเฮียสามสองหนึ่งโอเคครับทุกคนแล้วหนูหายไปไหนวะไม่รู้แหละไปครับทุกคนไหนๆก็มันก็ไม่มีอะไรแล้วจบคลิปเลยกันไปทุกคนครับอย่าลืมกดไลค์คลิปนี้นะครับผมทุกคนขอสักห้าร้อยไลค์พันไลค์ไปเลยนะครับทุกคนโอเคไปตามกดกระดิ่งให้ผมด้วยนะครับผมบ๊ายบายเย้